วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจ กดตัวไหนดี Durin กดให้ Arlecchino ดีไหม หรือเอาไปเล่นทีมอื่นดี ตัวหน้าตู้ตอนนี้เหมาะกับ ไอ ดี คุณอยู่หรือเปล่า ก็มีคำตอบในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ แถมมีทีม Durin ให้เป็นแนวทาง เอาไว้จัดเผื่อในอนาคตด้วยนะคุณผู้ชม Durin เนี่ยทำหุ้นขึ้นหลายตัวเลยนะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไม่ได้ทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไวสกาย ในส่วน Arlecchino ก็เป็น ดี พี เอส ไฟ damage หลักของทีม ที่ตีแรงแบบธรรมชาติ ไม่มี buff ก็ตีแรงได้ครับ เอาไว้เคลียร์มอนตาม map โคตรดี แต่ตัวเจนี่อัตราคีจำเป็นมากเพราะถ้าติดคีทุกฮิตจะตีแรงมากๆนะครับ เอาไปเทียบกับเทพไฟก็คือเล่นคนละแบบ เทพไฟจะเน้นไปที่ ulti มากกว่า ส่วนเจเล็กจะเน้นที่ skill เพื่อตีปกติ แต่ก็เป็น top damage ไฟทั้งคู่นะครับ กดมาทั้งคู่ยังได้เลย ส่วนตัวผมเองเนี่ย ถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ผมจะกดเจเล็กก่อน ค่อยกดเทพไฟตามมาทีหลัง สาเหตุคือผมอวยเจเล็กมากกว่าแค่นั้นเลย ใครที่ตามช่องผมมาก็น่าจะรู้นะ ผมจะอวย Arlecchino มากที่สุดในเกมนี่แหละครับ แต่ประเด็นคือเจโหดด้วยไง แล้วด้วยเหตุนั้นทำให้ผมเล่นเจเล็กเข้ามือกว่าเทพไฟ ถึงมาวิก้าจะตีแรงกว่าก็ตาม อันนี้อยู่ที่ความอวยล้วนๆเลย แล้วนี่ก็เป็นเหตุผลการกดอันดับแรกที่ผมจะแนะนำทุกคนเหมือนกันนะ ใครที่กำลังอยากได้ damage ไฟสร้างทีมไฟ ก็กด Arlecchino มาได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน แบกได้ยันท้ายเกม ทีมสมัยนี้ทีมยุคใหม่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ทั้งสาย overload ที่แต่เดิมก็โหดมากอยู่แล้วนะครับ ทีมสายฟรีอ่ะทำลง Abyss ลงละคร ลงฝุ่นแดง ตาม meta ที่เกมเปิดให้เล่น ลงได้เกือบจะทุก meta เลยมั้งครับ หรือทีม meta เก่าๆที่เคยไกด์ไปแต่ละทีมก็เทพๆทั้งนั้นนะของ Arlecchino โอเคมาเข้าเรื่องที่ว่า Durin เล่นกับเจได้ไหม เอาความจริงคือเล่นได้ครับ แบบทั้งทีม mono ไฟและทีม overload แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นกับ Arlecchino สายละลายหรือละเหย ตัว Durin ก็เป็นตัวแปะไฟนอกสนาม แล้วค่อนข้างจะแปะถี่มากๆ ก็จะมีการมาแย่งแปะไฟกับเจเล็กนะครับ แต่ถ้าใครมีเซราลิที่เป็นตัวแปะน้ำแข็งดีที่สุดในเกมตอนนี้ ผมก็ลองเอาเทพไฟไปแทน Durin ดู ถึงจะแปะได้ไม่เท่ากับ Durin นะ ถ้าเป็นเทพไฟอ่ะเจเล็กยังตีติดน้ำแข็งได้แบบบ่อยกว่าด้วย ซึ่งต่อให้ Arlecchino ไม่สามารถตีติดน้ำแข็งได้เลย Durin ก็ยังมี buff ที่โหดมากๆให้อยู่ ยังไง damage รวมของทีมก็โหดมากอยู่แล้วครับ อันนี้ทางฝั่งต่างประเทศเขาก็ยังแนะนำนะ ว่าเจเล็กสามารถเล่นกับ Durin ได้ครับ มีหลายทีมด้วยทีม overload ก็เพิ่มขึ้นมาอีกหลายทีมเลย ทั้งฝั่ง Durin ก็เป็นดาบเล็กธาตุไฟ ซับ damage นอกสนาม เป็นตัวแปะไฟใหม่ ผมนิยามให้เลยว่าเป็นตัว โอ พี สำหรับเรื่องการแปะไฟแน่นอน แล้วก็มา buff พวกปฏิกิริยาธาตุพอๆกับเอ็ดคอเฟียในทีมแช่แข็งเลยครับ โหดเบอร์เบอร์นั้นเลยอ่ะ แปะไฟไม่ได้แปะให้แค่ตัวเดียวเดียวๆนะ แปะมอนหมู่ได้อีก แล้วก็แปะได้นานเท่าเอ็ดคอเฟียขนาดไม่ใช่ตัวอวยผมยังอยากจะกดมาเลย อย่างที่รู้ผมอวยทรงเจอย่างเดียวนะ แต่พอเห็นความสามารถ Durin แล้วแบบ อือหือ เอามาเหนือเซียงหลิง เอามาเหนือเทพไฟเรื่องการแปะไฟ เรื่องการ buff อะเหนือกว่าทุกอย่าง แต่ก็จะพึ่ง over เกินไป เดี๋ยวรอให้ตัวเข้าก่อนแล้วก็ test ดีๆก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ผมไม่ได้อวย Durin เลยนะ บอกอีกรอบนึง เอาแค่ความสามารถอะสำหรับ Durin ผมไกด์วิธีปั้นในคลิปนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมเอามาจากคนที่ test ไปแล้วนะ ในเซิร์ฟทดสอบ ในอนาคตก็เหมือนจะมี flag ของแม่มดมาด้วยนะ และอาจจะไม่ใช่ของ Durin นะครับ แต่ patch หน้ายังไม่มีอะไรเข้าใหม่ หาใส่พวกสี่ Emblem สี่ Crimson หรือสี่ Noblesse ไปก่อน ในส่วนทีมก็จะมีเยอะมากนะครับ เป็นตัวแปะไฟที่โหดขนาดนี้ เซียงหลิงเทพไฟหรือเดย่าสู้ไม่ได้แน่นอน ทีมหลักๆที่เห็นเลยนะ คิเนส Durin เอมิลี่ ตัวสุดท้ายจะเป็นใครก็ได้ที่เป็นสาย heal หรือไม่ใช่ heal ก็ได้นะ เป็นตัว buff ต่างๆ แล้วก็ทีมที่หุ้นขึ้นก็มูลนีครับ ซูโคส ซิโลเนน Durin หรือจะเอาซูโคสออกใส่โมนา เป็นทีมของแม่มดด้วยเลย ชาสกาก็หุ้นขึ้นเหมือนกัน เอามาคู่ Durin อีกสองธาตุก็คละกันครับ เช่นใส่เอ็ดคอเฟียไป heal ได้แล้วก็ buff หรือจะใส่ฟิส โอโลลอน ฟูรินะ ยาเอะ และอีกมากมาย ไม่ก็เปลี่ยนเอ็ดคอเฟียออกใส่เฉินเหอ สุดท้ายก็จะเป็น buff หรือโล่ เช่นชิโนบุ โคโคมิ บาบาร่าสายฟรี หรือใส่อินเนฟามาเป็นโล่ แล้วเอาตัวไฟฟ้าในทีมออกไปใส่ตัวอื่นแทน ทีมก็จะมีชาสกา Durin ฟิส ซิลาลิ อันนี้ก็เล่นได้ดีมากนะครับ แล้วก็วาเลซ่า ทีม overload Durin เอียนซาน เชฟเลส อันนี้ก็น่าลองนะ เอามาเล่นกับ damage ยุคก่อน อย่างพวกอายากะเล่นสายแบบละลายไปได้เลย พี่นิวก็เล่นละเหยได้ ไรซ์บลีเล่นละลายได้ อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ยังมีทีมที่ใส่ตัวแม่มดด้วยอีกเยอะเลยนะ แต่เดี๋ยวค่อยจัดอีกทีนะครับ ถ้าจะเอา Arlecchino มาเทียบกับ Durin ต้องดูว่า ไอ ดี ของคุณนะต้องการตำแหน่งไหนก่อนครับ แต่จากใจผมนะ ขนาดผมอวย Arlecchino ผมยังเชียร์ไปที่ Durin ก่อนเลยนะ เพราะตัว sup แปะไฟแบบนี้ buff ได้อีก ดีๆ แบบนี้หายากมาก ดูดีกว่าจะออกมาแต่ละตัว สามารถเอาไปเล่นได้หลายทีมอีกด้วยอ่ะ ถ้าเป็นมือใหม่ที่ไม่ได้อวย Arlecchino ผมแนะนำไปกด Durin ดีกว่าครับ ไม่ก็รอโคลัมบีน่าไปเลย แล้วยังมีเซียนม้าขาวอีก วาก้าก็เหมือนจะมาเล่นกับ Durin ได้เหมือนกันนะ ที่มีข่าวออกมานิดหน่อย แต่ถ้าใครอวย Arlecchino อยู่แล้วก็ไปเน้นที่เจได้เลยครับ เพราะยังไงตัวอวยย่อมดีกว่าเสมอ เพราะเราจะได้เล่นได้นานๆ เบื่อยากหน่อยอะไรแบบนั้น ถึง Durin จะมีประโยชน์มากขนาดนั้นก็จริง แต่อย่างน้อยเราก็ไม่เบื่อเจ ภายในเร็ววันนะครับเพราะว่าอวยอะไรแบบนั้นโอเคก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดูเนาะเผื่อใครที่ยังไม่ได้กดเลยทั้งสองตัวละครหรือถ้าอยากจะเล่นแบบเฉพาะตัวน็อตคลายก็รอกดโคลาบิน่าเถอะครับไม่ก็ตัวใหม่ๆวิธีเล่น Durin ผมเคยบอกไปแล้วเนาะในคลิปนี้สามารถเข้าไปดูคร่าวๆกันได้ก่อนนะครับแล้วก็อาวุธที่ใส่อะไรแบบนั้นเคยทำไปหมดแล้วเจ๊เล็กก็เคยไกด์ไปแล้วนะครับผมจะให้เน้นที่พลังโจมตีมาก่อนเพราะเจ๊มี passive ที่ใช้ค่าโจมตีมาทำให้ลดต้านทานธาตุทั้งหมดแล้วก็ต้านทานกายภาพเพิ่มขึ้นนะครับแนะนำพลังโจมตี สองพัน บวกนะครับแต่ผมได้ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วส่วน อี เอ็ม นี่จำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นเท่ากับโจมตีนะแต่ถ้ามีก็มีได้ครับเพราะว่าจะทำให้ปฏิกิริยาธาตุแรงขึ้นนั่นเองเนาะไม่ได้เสียหายอัตราคีจริงๆเชียร์ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมยังทำไม่ได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ความแรงคีประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย บวกฟื้นฟูนี่มันแล้วแต่เราเลยอะ skill ของ Arlecchino ได้เอานุธาตุมาด้วยนะครับถ้าจะทำก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้นะแล้วผมมีโบนัสไฟด้วยนะครับในแฟกแฟกจริงๆดีสุดมัน Fragment อยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าใครเน้นปฏิกิริยาธาตุจะมาใส่สี่ Crimson ก็ได้นะครับอันนี้มีคน showcase มันแรงกว่าอันนี้นิดนึงอยู่นะเรื่องปฏิกิริยาธาตุอะคือถ้าอยากจะ showcase ละลายโหดๆและเหยแจ่มๆก็ลองมาใส่อันนี้ไปก่อนเนาะแล้วก็ไป showcase เอาติอะปาดทีนึงก็ได้เป็นหลักแสนหลักล้านแต่ในเวลาปกติผมก็เชียร์ Fragment เนี่ยแหละครับเพราะมันแรงสุดแล้วก็สี่ Gladiator นี่ก็ใส่ได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แรงเท่า Fragment นะใน ไอ ดี รองผมเคยเปลี่ยนจากอันนี้เป็นอันประจำตัวแล้วคือขนาดประจำตัวออฟรองแม่งกากกว่า Gladiator เยอะเลยนะแต่ยังแรงกว่าแต่ถ้าใครขี้เกียจหาแล้วก็ใส่อันนี้ไปเลยครับมันไม่ได้แบบมีของดีออกมาเยอะๆซะหน่อยชิ้นที่สามนาฬิกาทรายผมก็ใส่เป็นโจมตีแล้วก็โบนัสไฟ แล้วก็ความแรงคีแต่อันนี้โบนัสไฟเนี่ยเปลี่ยนเป็นโจมตีได้เหมือนกันนะครับส่วนอันนี้คือจริงๆผมต้องใส่อัตราคีด้วยซ้ำเพราะผมยังทำไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไงแต่ก็ดื้อเนาะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซะงั้นแนะนำอย่ามาดื้อตามผมแล้วกันเนาะเพราะว่ามันติดคีเป็นบางฮิตบางฮิตก็ไม่ติดคีอะไรแบบนั้น damage ก็ตกเยอะเหมือนกันนะส่วนไกด์เต็มๆผมทำไปแล้วในคลิปสองคลิปนี้นะครับรวมทีมอีกเยอะเลยเข้าไปดูกันได้นะคุณผู้ชมมีข้อมูลแบบละเอียดแล้วก็เข้าใจง่ายหมดผมไม่ได้มาเชียร์เพื่อจะให้ยอดวิวเยอะนะเพราะมันคงไม่ได้ตังค์จากยอดวิวแล้วถ้าอยากได้ความรู้แบบโหดๆเข้าไปดูได้ครับแบบเข้าใจง่ายๆเจเล็กโจมตีปกตินำนะครับการอัพแล้วก็ใครอยาก showcase มาที่ ultimate ปิดด้วย skill ในส่วนของจงลี่ก็เป็นโล่ที่หนาที่สุดในเกมตอนนี้ถ้าไม่นับรวม C แบบแข่งกันเรื่อง C อะนะถ้าแข่งเรื่อง C หลานหยาน C สอง ดูซับธาตุของบอสมาด้วยก็จะหนาที่สุดในเกมแล้วครับตอนนี้แล้วก็ไม่รวมความอรรถประโยชน์ของอิเนฟา กับซิลลินะ ถ้าเป็นเรื่องโล่อย่างเดียวยังไงปู่จงก็กินขาดนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันผมไม่ค่อยแนะนำให้กดมาอะไรขนาดนั้นแล้วนะคุณผู้ชม เพราะมันอาจจะทำให้คุณติดโล่ได้ จงลี่ซินโดรมอะไรแบบนั้นน่ะ ถ้าเราไปลงโลละครแล้วไม่ได้มีการสุ่มตัวโล่ให้ เราต้องเล่นแบบมีแค่ฮิวแค่การหลบเฉยๆอ่ะคือมันลำบากเลยนะ อย่าไปติดเลยดีกว่าเรื่องโล่พวกนี้ เอามาใช้ได้ในบางตัวละครนะครับ ในปัจจุบันผมก็ยังเอามาใช้ให้พี่ฟลินตอนที่ไม่มีอิเนฟานะ สายยืนตีปกติทำ damage ในสนามเรื่อยๆยังไงก็ใช้โล่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่สมัยนี้มันมี monster ที่มาลดเลือดทะลุโล่ได้แล้ว โล่พี่แกก็จะโดน nerf เข้าไปอีก เพราะมันเจาะทะลุโล่มาลดเลือดเราเรื่อยๆ ไอ้หมาพวกนั้นน่ะหมา Abyss แต่ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงยังไงก็ยังใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันลงได้หลายที่เหมือนกัน อยากสบายก็กดมาใช้ได้เหมือนกัน แต่ก็ถ้าคุณมีหลานหยานแล้ว หรือมีตัวโล่อย่างโนเอลแบบ ซี หก อะไรแบบนั้นแล้วมีโล่นาๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องกดต่อยังได้เลยครับ เพราะว่าในอนาคตยังมีตัวที่คุ้มมากๆรอคุณอยู่เยอะเลย เพราะฉะนั้นผมจะเน้นไปที่ความอวยอย่างเดียวแล้วครับจงลี่ ถ้าใครอวยกดมาใช้ได้เลย ไม่ต้องสนใจคำแนะนำของผมเลย ข้ามคำพูดผมไปได้เลยครับ ถ้าอวยพี่แกจะจัด เพราะยังไงก็ยังเล่นได้แหละ วิธีปั้นสายโล่คือไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเป็นสาย damage อ่ะจะยากหน่อย เพราะว่าเน้นที่ damage มันเน้นหลายค่าพลังเนาะ แต่ถ้าเป็นสายโล่เน้นแค่ เอช พี จบเลยครับ ที่ใครบอกว่าโล่ตัวเองบางจัง เอาให้ถึง ห้าหมื่นห้าพัน หรือ หกหมื่น น่ะ แล้วคุณไปลองอีกรอบนึง ดูที่ว่ามันจะบางอีกไหม ถ้าเจอบอส พวกบอสตำนานอะไรแบบนั้นน่ะ เนี่ยพวก damage แรงๆ อย่างบอสนักดนตรีอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะทำให้จงลี่โล่บางได้อย่างที่บอกนะครับ แต่ถ้าไปเจอพวกบอสสัปดาห์บอสโลกทั่วไป โล่ของจงลี่ก็ยังหนาอยู่นะ แล้วก็เอาไว้กัน damage ต้นๆได้ครับ ไว้กันกระเด็นได้ด้วย วิธีปั้นสายโล่ง่ายๆเลยพลังชีวิตผมก็ทำ ห้าหมื่นสี่พัน แล้วนะครับ ข้างในคือไม่ต้องอะไรเลย ถ้าใครอยากได้ลูกชิ้นกุ้งจาก ulti ก็ฟื้นฟูด้วยก็ได้ แต่ถ้ามี damage ด้วยมันก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับ สาย damage ก็ไปเน้นที่พวกนี้ด้วยเนาะ อาวุธสายโล่ผมเน้นที่พลังชีวิต สาม ดาวเนี่ยตอบโจทย์แล้ว ใครใส่ฟาโบเนียสก็ได้นะ ถ้าแบบอยากแบบกด ulti อ่ะ ถ้าเรื่องโล่หนาต้องให้อันนี้นะครับ Black Tassel Artifact ก็เป็นพวกนี่เลยสาย sup สี่ Tenacity นาฬิกาพลังชีวิต พลังชีวิตแล้วก็พลังชีวิตล้วนๆเลยข้างในแค่หาพลังชีวิตอย่างเดียวเลย แล้วก็ฟื้นฟูมาทีหลังก็ได้นะ ส่วนไกด์สาย damage หรือไกด์เต็มๆ สามารถดูได้ที่คลิปนี้นะครับทำไปแล้วทั้งหมดเลย ในเรื่องการจัดทีมใส่ไปกับใครก็ได้ครับ เป็นตัวโล่อยู่แล้วไม่มี fix ทีม ข้อมูลอัปเดตที่ยังเปิดเผยไม่ได้ ผมลงไว้ในดิสสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอตัวเข้าค่อยจัดเต็มทีเดียว หรือตอนไลฟ์สดมาแล้วอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย